สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้จะพามาชมพระหางหมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีกันนะครับ พระรุ่นนี้จัดสร้างปีพ.ศ. 2533 นะครับจำนวนการจัดสร้างประมาณ 1 ล้านองค์ ก็จำนวนการจัดสร้างค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจะหายากแล้วนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปพระนั่งปางสมาธินะครับ ตัวหนังสือเขียนว่าวัดท่าซุง ส่วนด้านหลังจะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระรุ่นนี้ หลวงพ่อบอกว่าพุทธคุณจะเน้นด้านโชคลาภนะครับ แล้วก็การ ติดต่อเจรจา นะครับ จุดสังเกตพระแท้ นะครับ ของพระรุ่นนี้ก็คือต้อง ดู องค์ที่ ชัดๆนะครับ พระแท้เห็นไหมครับ องค์พระจะขึ้นมาสูงนูนเด่น แล้วก็ตัวหนังสือนะครับ จะเขียนว่าวัดท่าซุงตอนนี้ก็จะ ขึ้นมาเป็นแท่งเลยนะครับ ขึ้นมาเป็น ชัด ค่อนข้างจะชัดมากขึ้นมาเป็นแท่งเลยนะครับ วัดท่าซุงนะสังเกตดูดีๆ เห็นไหมครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือ ตัวสระอุ ตรงซอโซ่เนี่ยนะครับ ตัวสระอุเนี่ย จะเหมือนกับจะยาวมาถึงด้านล่างนี้เลยนะครับ ครับ ตรงนี้นะสระอุ ด้านล่างก็จะเหมือนกับมี เนื้อเกินเป็นตุ่มเล็กๆออกมาเลย นะครับ ซึ่งถ้าเป็นพระเก๊พระถอดพิมพ์เนี่ยตรงนี้จะไม่ติดนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ พระแท้เนี่ยสังเกตดูด้านข้างนะครับ จะมีร่องรอยของการตัดนะครับ จะเป็นรอยริ้วๆริ้วๆนะครับ นะ แต่ถ้าเป็นพระเก๊นี่จะรอยพวกนี้จะไม่มีนะครับ เป็นรอย ริ้วๆแบบนี้เลยนะครับ พระแท้ พลิกด้านหลังนะครับ ก็ จะมีรูปหลวงพ่อนะครับ ปกตินี่ถ้าแท้ด้านหน้าด้านข้างหมดแล้วด้านหลังก็จะแท้แล้วครับแทบไม่ต้องดูแล้วครับ สำหรับด้านหลัง แต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับตัวใบโพเนี่ยด้านหลังเนี่ย จะเอียงทางด้านซ้ายนิดนึงนะครับ สำหรับพระแท้นะฮะ แต่นี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเอียงทุกองค์หรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่ถ้าสังเกตจะเอียงนะสังเกตว่า ตัวใบโพเนี่ยจะไม่อยู่ศูนย์กลางซะทีเดียวจะเอียงมาทางด้านซ้ายนิดหนึ่ง ด้านซ้ายมือเรานะครับนิดหนึ่ง ส่วนองค์นี้นี่เป็นพระดูง่ายเลยครับเพราะว่ามี คราบสีน้ำตาลนะครับเกาะตามข้างๆองค์พระแบบนี้นี่ ถือว่าเป็นพระดูง่ายเลยนะครับแบบนี้ แล้วองค์นี้มีความพิเศษคือมี เกศานะครับหนึ่งเส้นนะครับ เป็นเกศา โผล่มาให้เห็นนะครับตรงนี้ ครับอันนี้ก็เป็นพระหางหมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดทองนะครับ องค์นี้จะออกสีออกชมพู นะครับปิดทอง ของแท้ทองจะ เรียบเนียนสวยนะครับถ้าของเก๊นี่ทองก็จะดูไม่ค่อยเรียบนะฮะดูแปลกๆนะครับ ของแท้เนื้อจะละเอียดแน่นนะฮะเห็นไหมฮะด้านข้างจะมี สังเกตดีจะมีร่องรอยของการตัดขอบข้างนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับรุ่นพิเศษ ด้านหลังก็จะเป็น ยันเกาะเพชรนะครับ รุ่นพิเศษนี่ทราบว่าทางวัดก็ยังมีให้บูชานะครับ นี่รุ่นพิเศษนี่สร้างปีพ.ศ. 2535 นะครับ เป็นพระที่ทันหลวงพ่อ ปลุกเสกอยู่นะครับ โอเคครับคลิปนี้ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ